ตีนเย็นพี่น้องนี่ ไข่ตีนเย็น เย็นจ้อยจ้อยอยู่ บ่ซวงไงเด้คันตีนเย็นนะ เอื้อนว่าสิไปสารคามนี่พอไปได้บ่อีหลาเศร้าเด้อมื้อแลง
เอาพี่มิงไม้น่ะ
อ๋อเอาอะไรนะลูก
เอาพี่มิงไม้น่ะ
อ๋อเอาพี่บิงไบหน้าอ๋อ
รูดซิป
อะไร
รูดซิป
หูดซิบลืมหูดซิบ โอ้ย โอ้ย ลืมหูดซิบลืมหูดซิบ เอาบิงไบเหรอลูก บิงไบให้น้องก่อนนะ เอาพี่บิงพี่ไบนี่ไง เอานี้ไหมชุดสวยๆเราจะดู ก็เลยเอื้อนตะเล่มาเอาซอยกัน เพชรไส้พ้อยขวามาหัน หายาย หายายอีแม่เฮ็ดเล็บอยู่
ไม่แต่
จ๋า อีแม่ก็อยู่นี่แม่แอนก็อยู่นี่ โอ้ยบ้านเหรอลูก
มันน่ะ
มันอะไรเหรอลูก มันปลาทูเหรอ
ไม่ใช่ปลา
เอาแล้วอะไรล่ะลูก
ปลา
อ๋อนี่ทำอะไรเอ่ย
พ่อ
ทำขนม
แม่ข้าวมา
โอ้ผ้าห่มเหรอโอ้ยโอ้มานี่ไป อ่ะโอเคโอเค
นี่แบบนี้เนี่ย
โอ้เดี๋ยวพี่วิ่งไบก่อนนะเดี๋ยววิ่งไบก่อนโอ้เอ๋นอนก่อนเอ๋ เอามือข้างอ่ะเอานอนใส่ยายตรงนี้ลูกชึบ เออ อ่ะไว้นอนก่อนเอ ไหน เอ้ามันไปไหนอ่ะ ใครทำอ่ะ เอ้า ใครทำอ่ะ ขอบคุณนะ อีหลาอีหลาไข่อีหลาไข่อีหลาก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อีหลาก็สิเป็นสาว ขันบ่ไข่บ่หนาวมันบ่ใหญ่บ่สูง พี่บิงพี่ไบร์ทใส่ชุดสวยเหรอลูก น้องเพชรน้องพลอยอยากใส่ไหม
ไม่ใช่
จ้า เดี๋ยวให้น้องพลอยให้น้องพลอยหนึ่งแล้วให้น้องเพชรอันหนึ่งนะคะ อาจจะไปซื้อให้นะคะ โอเคไหมคะ ให้เขามองเห็นด้วยอ่ะ แล้วเขาก็จะหลับไป ทางนี้ทางหัวสูงกว่าวะ นี่สูง เอาหมอนก็ได้เอาหมอนใส่ก็ได้ ทางนี้เราสูงกว่าพอ
จะเข้ากัน
อันนี้เหี่ย นี่อันนี้เหี่ย <laughs> เล็กเหี่ยเออน่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งเหนือทั้งอีสานทั้งกรุงเทพอยู่นี่
ข้าแกะ
เอา
ตอนได้แกะเหรอ
เอาจับตรงนี้ดิ
ไม่ได้แกะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
นะ
จ้าจ้า
พี่
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ไม่เจ็บมั้ง
ไม่เจ็บนะ
โอ๊ย
โอ้ย อะไรล่ะลูก โอ้ยอะไรจ๊ะ พี่บิงพี่ไบร์ท อะไรอย่าไปเข้าที่อีกวะ
มาทางนี้ทางนี้ก็สูงก็ละ
อ๋อ โอ้เพชรจ๋าไปนอนตรงนั้นนะลูก ไปดูตรงอู่เด้อ เอาหมอนใส่จะอ๋อเขาอยากอยู่ตรงนี้เหรอ
โอ้อยู่นี่เห็นทีวีโอ้
อ๋ออยากอยู่ตรงนี้กับยายก็ได้เห็นไหม
แกน่ะ
จ๋า เอ้า ใครทำอ่ะ อ๋อเขาทำ บ่แม่นว่าอยากให้นั่นเด้อ บ่มีหยังเด้อค่ะ ได้แอดมิน ให้ไวค่ะขอบคุณค่ะ เมื่อคืนนี่ข่อยก็บ่ได้นอน ตี 5บ่ไข่เซ็ตโต ฝนตกเด้พี่น้องฝนตก ลมฝนฟ้าห้องนี่ ฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยม คือเหลี่ยมแห้งแต่ สิบ่ได้เศร้าไรติข่อยก็ย่านอยู่เด้ ผู้หนึ่งนอนอยู่ขาผู้หนึ่งป่วยอยู่มือเจ้าเบิ่งเอาโลด <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย คันบ่ไข่บ่หนาวก็อยู่ดีมีแห้งก็เลย เรียนแล้ว อันนี้ยังสิเลย นากะสิน้อยลงนี่น้ำหนักกะสิเบา
แล้วแม่จับนะ
อ๋อไม่จับเลยลูก เคยายหอมมือได้ไหมลูกยายหอมได้ไหม หอมขาน้องเพชรได้ไหมลูก โอ้ยเดมาบักเงาเลยไหนหอมดูหน่อยได้ไหม ยายหอมหน่อยนะ โอ้ยมาติดมาเย็นเถอะลูกข่อยแบบ คนไข่ ไข่เด้ เพ <laughs> ชรอะ อะไรลูก อะไรนะลูก อ๋อให้จานเอเอให้ เอ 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 ตาจะทำอย่างนั้นที่ ตาต้องร้องไห้ดิตาตาร้องไห้เลย ตาทำเสียงด้วย เขาจะได้เฮเอเอตาทำเสียงด้วยนั่นนั่น นั่น นั่น คือสงสารตาไหม สงสารตาไหม เอเอเอ เอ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  ค่ะ
นอนนี่ล่ะ นอนนี่ได้อยู่แต่ว่านอนในห้องผมมัน นอนตรงนี้
ผ้าห่มมาปลูก เอานั่นน่ะพอ
นอนได้ผม
เนาะ นอนเลยเนาะ อ่ะหนูยิ้มสิลูกหนูยิ้มสิ อ่ะยิ้มสู้หน่อยเฮ้อนะ
เจ็บหัว
อ๋อพอเจ็บหัวเพชรเจ็บหัวเหรอลูก อ๋อเจ็บหัวดูที่ตาตาเขาเจ็บหัว ผมไหม เว้าซาน ไข่ยังพากันเว้าคักไข่บุ นะ ยายกวยดินี่เอเอดินี่ เอ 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 โอ้ยสามคนคนมัน มือไกวเพล แม่นี่จีเหเพลงกล่อม รักไม่มีขอ แม้ ห่วงเจ้าดัง
คอย
ของพลอย เขาเบาเลย <laughs> ของพลอยนะ <laughs> ห่วงเจ้าดัง
มา
อะไรล่ะลูกตัวอะไรคะ ตัวอะไรจ๊ะ มาร้องยังไง <laughs> มาร้องยังไงคะ ม้าป่วยเหรอลูกโอ้ย
ป่วย
ม้าป่วย <laughs> ม้าป่วย โอ้ม้าป่วย ม้าเป็นไข้เหรอลูก
ป่วย
พี่บิงพี่ไบร์ทป่วยไหม
ป่วย ไม่ป่วยแล้ว
ไม่ป่วยแล้ว วิ่งไหมขี่ม้าเดี๋ยวหนูจะไปขี่ด้วยนะ เก่งจังเลย พี่บิงทำไมเก่งจังเลยพี่บิงอ่ะพี่บิงขี่ม้าเฉยเลยน่ะโอ้เก่งมากเนาะ ขอบคุณมากทุกกำลังใจเลยมีแต่ว่าคนมาหายไวๆเด้อก็เจ้าว่า ค่ะ หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีคุณว่า ขอบคุณนะคะ จ๋า ไหนดูอะไรอะลูก อ๋อเขามีไอศครีมน้ำผึ้งมะนาว มีส่วน
อยากกินไอศครีม
อ๋อหนูอยากกินไอศครีมให้หนูหายก่อนนะยายจะไปซื้อมาให้ หนูหายไข้ก่อนนะคะ จ้าค่ะคุณนะ หนูไข้อยู่ตอนนี้หนูเป็นไข้อยู่ เมื่อคืนนี้พี่พลอยแบบตี 5เลยร้อนมากสิได้2 ปีแล้ว ก็เลยบ่ให้กิน ก็เลยโทรหาลุงวิทย์ซื้อยามาให้ กินตอน6 โมงเช้า พี่พลอยน่ะ พอกินเสร็จปุ๊บ ก็ตัวร้อนขึ้นอีกไม่ยอมหยุดไม่ยังไข้อยู่ พอไป โรงพยาบาล38พี่พลอยได้ 38.5 น้องเพชรได้ 38.7 น้องเพชรแซงอ่ะ น้องเพชรเพิ่งเป็นอ่ะ ตอนที่ขึ้นไปอยู่บนรถน่ะ พ่อก็ไปหาหมอเหมือนกันพ่อก็ปวด พ่อก็ไข้แล้วก็เป็น แต่พี่ลินพี่มาวินไม่เป็นเมื่อคืนนี้ เพราะว่าพี่เขามีภูมิต้านทานละ ไอเรามันเด็ก คุณค่ะ
วัคซีนมันก็ไปฉีดโคมกันหรอกมั้ง
หายไวๆนะคะคนเก่งค่ะขอบคุณค่ะ ย้ายป่วยทั้งสอง
โอ้ยนอนไม่สบาย
อะไรนะลูก ดูรถ ดูรถ อ๋อ นะขนาดไข่ยังลูกไป ยังเว่ายังเบิ่ง ให้ย้ายเอเพิ่นบ่ให้ตาเอ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากคนตอนนี้คนท่านชมอยู่ 3,000
นี่สอบไล่ทดสอบอะไรนะ อากาศก็ดี
โอเค พอพรุ่งนี้เช้าหนูจะหายนะคะหนูจะมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะตอนนี้หนูพักผ่อนก่อนนะคะ สวัสดีนะคะไหนสวัสดีสิลูกสวัสดีสิลูกสวัสดีค่ะ ยิ้มก่อนที่พี่พลอยยิ้มดิพี่พลอยยิ้มเอ๊ คนเก่งของยายน้องเพชรยิ้มสิลูกน้องเพชรยิ้มก่อนยิ้มให้แฟนคลับหน่อยลูก ยิ้มหน่อย เอ้ยขอบคุณนะคะพี่พลอยน้องเพชรสวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ